เตรียมหนีไม่ไหวหรอก มดดำช็อก พิ้งกี้ไม่มีบ้านเช่าบ้านอยู่กับพ่อ เผยเหตุไม่รับงานเพราะอะไร ฉันรู้แล้วช็อกกว่าอีก เตรียมหนีไม่ไหวหรอก มดดำยังช็อกพิ้งกี้ไม่มีบ้านอยู่เช่าบ้านอยู่กับพ่อ ยังไม่รับงานเน้นเข้ามัสยิดเพื่อละหมาด จากกรณีพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชนางเอกสาวได้รับการประกันตัวชั่วคราวด้วยการวางหลักทรัพย์ ห้า ล้านบาทนั้นล่าสุดทางด้านมดดำคชาภาได้ออกมาเปิดเผยในรายการแฉเรื่องที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงบอกว่าพิ้งกี้ออกมาประกาศขายบ้าน สิบสอง ล้านบาท บ้านย่านนวลจันทร์ดำเผยว่าเพิ่งรู้จากคนใกล้ชิดนาง บ้านหลังนี้นางขายไปก่อนแล้วก่อนจะมีเรื่องราว เพิ่งรู้อีกว่าบ้านโชคชัยสี่พี่สะใภ้อยู่ภรรยาของพี่ชายคนที่อยู่ในเรือนจำบ้านโชคชัยสี่พิ้งกี้ก็อยู่มาตั้งแต่เด็กๆสรุปแล้วพิ้งกี้ไม่ได้มีบ้านอยู่ก่อนเข้าคุกก็เช่าบ้านอยู่ที่บอกทำโรตีอะไรไม่ใช่โชคชัยสี่นางไปเช่าบ้านแถวเลียบทางด่วนพิ้งกี้อยู่บ้านเช่าตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำแล้วทั้งพิ้งกี้และพ่อนางก็อยู่บ้านเช่าส่วนที่มีข่าวว่ามีงานอีเวนต์เข้ามามากมายมดดำเนี่ยเผยว่าตอนนี้พิ้งกี้ยังไม่รับงานเน้นการอยู่ที่มัสยิดเพื่อละหมาดแล้วกลับบ้านไม่ได้ไปค้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากพี่มดดำกันเลยดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นางยังไม่ได้รับงานอีวงอีเวนต์อย่างที่เป็นข่าว
ค่ะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนางเองก็ยังแบบว่ายังไม่พร้อมที่จะออกรายการไหน
ไม่พร้อมหรอก
อืมไม่พร้อม
แล้วไอ้ที่บอกว่านางจะขายบ้านขายเบิ้ลเพื่อจะไปไหนมาไหนอะบ้านนางขายไปนานแล้ว
แต่ แต่นี่ตกใจนะว่าไม่รู้
เออตกใจนะที่เช่าบ้านอัน
ฉันรู้
ไม่รู้ว่าแบบ
เนี้ยตกใจนะ
ฉันรู้แล้วช็อกกว่าแกอีก
เออตกใจ
ฉันคิดว่าบ้านที่มันทำโรตีอะเป็นบ้านโชคชัยสี่
เออ
ใช่เข้าใจเหมือน่กัน
ใช
ปรากฏเขาบอกไม่ใช่บ้านที่มันไปทำโรตรงโรตีที่ก่อนที่จะเข้าเรือนจำอ่ะบ้านหลังนั้นน่ะบ้านเช่า
เออเนี่ย
อยู่เลียบทางด่วน
เออเนี่ยเพิ่งรู้เลย
เออ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้
ก็คือถึงว่าอ๋อมาถึงพูดเสมอว่าแม่งานอะไรก็ทำนะตอนนี้จำได้ไหม
แสดงว่าช่วงก่อนหน้านั้นน่ะ อาจจะแบบมี
อันนี้อันนี้คือของพี่สะใภ้อยู่
อืม
อ้อ แสดงว่าก่อนหน้านั้นก็ เขาก็มีปัญหาที่แบบโดนโกง ที่บอก เขาบอกว่า ที่เขาบอกมดดำไปอะ หมดไป สิบห้าล้านอะ เกี่ยวไหม ทำให้ต้องขายบ้านอะ
เออเกี่ยวไหม
เกี่ยวไหม?
ก็เราก็ไม่รู้อีกอะ
เราก็ไม่รู้รายละเอียดเออ
ถูกอันนี้ก็คือต้องฟังจากปากนางถาม
เออ
แม้กระทั่งเขาบอกว่าอ้าวพอเงินเงินประกันตัวนางออกมาเนี่ยเขาวางเงินถึง
ห้าล้าน
ห้าล้าน
ห้าล้านนะ
อืม
ถ้าสมมติคนมันไม่มีอ่ะล้านเดียวยังหาไม่ได้
ใช
ใช่
เราอาจจะเชื่อว่าล้านสองล้านหาได้เ
่
อืม
พราะว่านางละครมันต้อง on air ก่อน
อืมอืมใช่
ใช่ถึงได้เงิน
เพราะว่าละครตอน on air นางอยู่ในเรือนจำเ
อืม
อืม
พราะฉะนั้นน่ะ
ต้องมี
อาจจะเอาแบบว่าอาจจะ
ต้องมีเงินที่อ่า on air
เออเงินที่ค้าง
อาจจะมา
แล้วเพิ่งได้เงินมา
อยู่
อาจจะมาเก็บแล้วเงินค่าละครตอนนี้เอาไป
อืม ใช่ อ่ะ เป็นไปได้
เป็นไปได้
อ่ะเป็นไปได้
ถูกต้อง
ถูกป่ะ
ถูกต้อง
แต่แค่ห้าล้านบาทแล้วนางจะอยู่ยังไง
ก็จริง
อืม
ก็จริง
ถูกป่ะ
อืมใช่
อ่ะก็ต้องรอฟังนางแหละ
แล้วฉันเชื่อว่านางพร้อมเมื่อไหร่นางจะออกมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ก็แอบช็อกโอ้โหเหมือนแบบกระแสข่าวนางเตรียมหนีแล้ว ฉันว่านางหนีไม่ไหวหรอก
หนีไม่ได้ในความรู้สึกเรานะ
คนที่จะหนี
หนีไม่ได้
หนี
ไปก็คือ
หรอก
ไม่ได้
มันจะต้องแบบมีเงินอะถูกปะล่ะ
อืม
เออเออ
งานนี้นะคะสาวพิ้งกี้เนี่ยก็ได้ประกันตัวชั่วคราวออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับงานอีเวนต์ใดๆค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าสาวพิ้งกี้เนี่ยจะยังขอไปที่มัสยิดเพื่อละหมาดนั่นเองค่ะงานนี้ก็ต้องรอติดตามว่านางเอกสาวพิ้งกี้เนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวหรือออกมาตอบคำถามกับพี่ๆสื่อว่าอย่างไรหรือจะออกรายการอะไรก็ต้องรอติดตามกันค่ะยังไงถ้าเพจมาดามเม้าท์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวพิ้งกี้ด้วยนะคะยังไงถ้าเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ